ตายปะเลย
มวยแม่ตายปะบ่ เอา บ่เวล
ฮะ
เจ้าเลยสะ
บ่ให้แม่ตายปะ
มวยแม่ตายปะ ตายเฮ็ดได้สบายนี่ <laughs> มวยแม่ตายปะเฮ็ดได้ เอาหอมแก้มก่อน เออกำลังใจมา เฮ้ย เออเอามาจากคนขับรถอะ <laughs> ว่างวะ
คือหน้าดำหน้ามืดซั่นคนขับรถ
ข่าวกันเด้อ
นะ
เบิดเท่าใดค่าใช้จ่าย
ไปไปไป ไปแล้ว ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปเลย ค่ะเปิดกล้องมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะ กะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะระหว่างอยู่ข้างในและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลคือเก่าให้พี่น้องเลย เพิ่งจะมาแต่ สยาให้พี่น้อง หับลูกว่าทันสับให้ทั้ง นาดี หรือว่าสาว <laughs> แม่ยุริ ไปหับมาให้ให้พี่น้องเอ้ยแล้วสิแหละ ดีแต่ว่ามีน้องมีนุ่งอยู่ใกล้ๆให้พี่น้องเลย ได้พึ่งพาอาศัยกัน แหมเนาะวันนี้ก็มาแต่เพิ่นไปหาหมอให้พี่น้องอาการก็ ว่าดีขึ้นอยู่ให้พี่น้องเลยแต่ก็ว่าสิให้เศร้าขาดว่าต้องรอติดตามไปนำกันเด้อให้พี่น้องเลย แม่น้องเปลก็ยังตอบบ่ได้ตอนนี้เนาะ ถามมาต้องใส่เจ็บบ่ก็บ่ได้เจ็บให้พี่น้องเลย ยังอีก2 มื้อให้พี่น้องใส่ยำยาอีก2 มื้อ ยังครบ5 มื้อโอ้ย ใจจริงก็ไม่ได้อยากไปนะพี่น้องเอ้ยมันไกล แล่นไปแล่นมาไกลนี่ค่ะอยากเศร้าอยากหนีอยากเศร้าอดเอา อ้าว สิลงไปลงไปไม่ได้จ้าฝนตกมาเลย โอ้ยเนาะ คอยทางอย่างนี้ลูกก็ได้ <laughs> คือแห้งแค่ฝนนี่เนาะ ทางลูกสาวก็ถ่ายอยู่ให้พี่น้องเลย มันอยู่นานอยู่กะเดียวหน้าเดียวหลังอยู่ขนาดนี้เพิ่นคอยว่าไหนป้าสิลงจากรถจักเทื่อ <laughs> ฝนเม็ดใหญ่นี่เห็นเนาะ มาสิลงไปกินข้าวซื้อแกงจืดให้เป็นแกงจืดกับไอ้ ข้าวสวยข้าวเจ้า <laughs> มันลงมาได้เพิ่นน่ะคอยทางเลยพี่น้องไอ้สิ โอ้ <laughs> มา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 อยู่เพิ่นน่ะ ป้ามาแม่มาใช่ อ่ะฝนห่วยลงก่อนเลยพี่น้องไอ้ <laughs> ใช่ สบายดี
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 สบายดีป้าลุง
สบายดีกะ
อยู่สบายดี
อ๋อเจ้าออกมานอกมากินข้าวบ่ เอออันนั้นรถเจ้าบ่ลูก เออรถป้อ บ่แม่นรถเจ้าบ่
อันนี้สารรถไฟ อันนี้รถไฟ
รถไผ
อันนี้รถ
โอ้โอ้ ไป สวัสดีก่อนไป
อยากไปไป
ไป ไปเพิ่นกลับมาลูกไป ไปกินข้าวเลย
เลยอ่ะ
กินกันยังน่ะ
เอาไว้
ไปทางแล้วบ่
จางได้หรือเปล่า
ปวดเงียว ไปเงียวกันนะ
ไม่ได้เลย
มาดิ เร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ว่าอยู่เพื่อนบุญเพื่อนอย่างเพื่อนพากันออกมากินข้าวบ่
มาเร็วมาเร็ว
อ๋อ แดงได้เลย
ไปไปนี่ไปวัดเขา ทำแล้ว
มีข่าว
มาเลยนะ
มีแต่กินยาได้มาลำบากอ่ะ ว่า
ยูยูยู ยู
บ่ได้ยินเสียงซ้ำโหฝนตกแห้งเลย
ยู
ฮะ โอ้ป้ามาเปิดหน้าจำป้ามาได้ โย
ยู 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 ลิยูลิ ยูลิ ยูลิ ไปแกล้งตัวเอง เสีย
โอ้กินข้าวกันเลยค่ะชื่อแกงจืด
มาไหนนะ
ฮะ บ่ ไผม่วนน่ะ พ่อม่วนบ่ลูก เอ๊ะ เออ คันอยู่บ่ รถจ่ายมาเลย
แม่ ไก่ก็ได้
รถจ่ายมาได้บ่โอ้ต้องจ่ายมาเลย เออ
ชาลอ
รถซาโร่ ได้บัดนี้ ฮะ โอ้ยอยู่สบานพูดก็นั่งขึ้นไปเนาะ
มากินนู่นฝนตกเนาะ
อยู่บ้านเขาตกแบบ
บอก
ตะกี้ขาเบิดเขา
ไปกินข้าวก็
อยากให้เทปโต
ยังลูก เออฝนนะ ฝนตก ตกแห้ง โดย ฮะ อยากยังนะ
อยากเข้า
อยากเข้า
เขาไปกินบ่
กินอยู่ ปลาปลาค่ะเดี๋ยวพักเบรกกินข้าวกันเลย
เบิดเท่าไหร่ค่าใช้จ่าย
ไปไปไปแล้วมาลดเดี๋ยวให้พี่น้องเอ้ย ผดโพพาเรือ แมวแมวเขาอ๋อ แตกต่ำต่ำลง
เปิดมันปิดเลย
ว้า
แม่ มันปิดแล้ว
เลยประตูว่านั่งใกล้สายไฟปลอดภัยนั่นหรอปะ
อ๋อคือว่าปลอดภัย
เอ้าสายล่อฟ้าในสำนึกสายล่อฟ้าแล้วปะ เพราะว่าเนี่ย
เพราะว่ายัง
คำว่ามีสายไฟมันเป็นตะยานแล้วอะ
อืม
อยู่ใกล้สายไฟดีแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย เส้นยาวเลยกิน
โอ้โหคือกัน
โอ้ my god
ทางนี้ก็ไปก่อนนะบุ
ถ้าขืนมาที่นี่แม่ต่ำโศกเจ้า ไม่ได้
เชิญไปสิไปก่อนกัน โอ้โคตรโหดด้วยแม่นบ่
เพราะว่าอยู่ตอนเพลนะมันอยากคึมคึม ฝนปอยนิดนึง
บ่ได้ขึ้นนะหนูตกแท้
ปอย ปอยประมาณสอง ห้อ กับผ้าห้อผ้าดำ ผ้าเหลือง
โอ้อันตรายดีฝนฟ้าปีนี้ เอาแบบอันจุดินด้วยพาเดือมกันโคตรพู เอาแบบเสียตับแตกเลยแบบนี้
เคยผ่าแตกไหม
ฮะ
เคยผ่าแตกในโรงเรียนนะ ในครูจนมือสั่น บัวมือแข็งแล้วก็บีตก
บอก
ของเราชื่อไทยน่ะชื่อไทยกำลังมัดผมให้
อย่าบังทั้งนั้นไม่เคย คนสอบเบิ่งเอายังเบิ่งก็ก้มบัง
ข่อยก็ซองให้กัน ข่อยก็เบิ่งให้กันนะ
เบิ่งอีหยังเนาะได้ขับรถกับนั่งอยู่เฉยๆก็ ช่องยังบังก้มหน้าก้มหลังตัน
ลายตาให้คนสองตาเลย
อ๋อได้อยู่
นั่งนี่
ไปไปต้องนั่งข้างล่างไปลงไป ไปลงไป
เห็น
เทียงกันนะทั้งหมด ผมมีหนามีตาหมูเนาะวิว
เข้าตลาดเลยบ่
เจ้าได้เข่าไปไม่ได้เข่าได้
มีเงิน70,000 กีบ
70,000 กีบเอาสม7,000 10,000 กีบมาได้เห็นได้จ้ะ
ยาวยัง
เอาพวกเฮ็ดก็ได้มั่งเลย กับพวกผักก็ได้มาต้ม จำเจียวกับอะไรอีกเนาะโอ้ย ใช่เลยขนำไม่ดีได้กับปัวนี่ก็ได้ บ่ปัววัดสิได้บาดนี้
จะตายปะเลย
มวยแม่ตายปะบ่ เอา บ่เวล
ฮะ
เจ้าเลยจ้ะ
ไม่ให้แม่ตายปะ
มวยแม่ตายปะ ใช่เห็นได้สบายนี่ มวยแม่ตายป้ายเลย เอาหอมแก้มก่อน กำลังใจมะ เฮ้ย เอามาจากคนขับรถอ่ะ ว่างวะ
คือหน้าดำหน้ามืดสั้นคนขับรถอยู่สองสามมือมานี่จักเป็นยัง
เป็นยังไง
ทาครีมอีกาคือเก่าอยู่
ยังแหน่อยู่ดิ
เตะลำกระดือดื้อ
เฮ้ยเนาะ ข่อยก็ว่าจะท่วงอยู่ ว่าจะท่วงอยู่ใส่ขี้แล้วขึ้นไหนเขาเด็กเขาได้
เป็นภาวะแบบที่นี้สิใช้ขี้ยังก็แล้วแต่รถ
อะไรนั่นวะ
แต่คือเก่าเจอแบบนี้ เคยผ่านมาแล้ว
บอกอยู่ บอกอยู่มันจะเจอยังกะย่า หาลบดีไปก่อน เนาะ คนทั้งที่ข่อยเป็นอยู่แล้ว มาเบิ่งคนข้างๆมันหนาตึงอยู่ มันกลับไป
บ่ตึงมันแด่มันดำได้เลยมันตึงบ่อยู่มันดำอยู่ ตึงว่าแต่
ก็จะให้มันตึงมันเละดิแต่เนาะ
คนจิตใจมันสบายมันก็ขาว เนาะโอ้โหอยู่มวยมันตึงมันก็เป็นไปบ่ได้
พอต้องขี่เข้าไปจอด
ไปยังอยู่
<laughs>
เอาไปกระจอดกระสีเงินจอดข้างนอกนี่ว่าดีกว่า
โอ้เขาไปตกลงตกลง
อ๋อ
ตุ่ม
ตุ่ม
เหยียบน้ำ
อ่ะมันก็ถ่ายอยู่นี่แป๊บนึง
อยู่บ้านแม่ อยู่บ้านมีน้ำชาไทย
เดี๋ยวห่อน้องเปลวไปซื้อกับข้าวกันนะพี่น้อง
เนาะบ้านเขามีน้ำชาไทย
รอเบิ่งเงินก่อน
เข้าบ้านเขามีน้ำชาไทย
มาไม่นำจะได้เบิด
น้ำชาไทยละ
นะ เดี๋ยวได้เห็นแม่ไปหาหมอซี่กันใจหายอยู่บ่ดอก
หายอยู่
ใจหายอยู่จะคิดว่าแม่สิเป็นได้ได ฮะ
เอาบ่ออก
เอาพอสิตอบได้แล้วบัดนี้ จะเห็นแม่นอนใช้น้ำเกลือจะคิดได้ได ฮะ เอาความคิดได้เอาจากใจเลยลูกบอกว่ารถ ฮะ
ว้าว คิดว่า
กี่โมงรีวิวได้ใช่วิว ฮะ อย่ามือตกปากอย่ามือตกปาก
อย่าเอามือจูบปาก
อันตอบมันได้ไหม
ความคิดกันนะ ขอห้าว
โจย่านว่าแม่บ่ได้อยู่นำเฮาอีกแล้วฉันสิบ่ได้คิดบ่
หนาวคือผีแต่ว่า
เอามันมืดเนาะ แต่ก็มากะลูกเต้ากะถามไทยอยู่ให้พี่น้องเอ้ยสาวน้อยเพิ่นเมื่อคืนนี่กะแม่เจ้าเจ็บบ่เจ้ายังเจ็บอยู่บ่ นั่งรถมาวานนี่ก็ได้
ตอบทำไม
อ๋อ
บ่มีไฟตอบออก
เอาลืมเลย
เออลืมเลย
ลืมแล้ว
สิไปใช้บ่ สิอยู่น้ำลูกเลยนะสิไปใช้ อยู่จนเห็นไอวิวเป็นสาวพุ่นเด้อ หาเงินให้แม่ใช้พุ่นเนาะ
โอเค
เอาใหญ่มาเอาสิเอาเงินให้แม่เท่าไหร่อันนี้
คำมี
ฮะ
แม่ให้จะเอาเงินให้เจ้า 10 ล้าน
แสนเออแมนคำมี
โอ้10 ล้านหัวลูก
เอ้
เอาเอื้อยได้สบายไหม
2 ล้าน
2 ล้านแล้วก็ <laughs> ว่าเอ้าผู้น้องเอาให้10
เพราะมันมี
ล้านผู้เอื้อยเอาให้2 ล้าน ผู้น้องสิหาเงินมาแต่ไสคือมาให้แม่หลายแท้
หาเงินมาแต่ไทย
หาเงินมาแต่ไทย
เออ
เออเจ้าสิไปไทยบ่ลูก
เออ
อีหล่าใหญ่มาอีหล่าสิไปไทยบ่
เออ
เอ้าใช่ว่าอีหล่าว่าสิเป็นคุณหมอซะ ฮะ
แล้วคุณหมอไปหาเงินให้แม่ก่อน
อ๋อเป็นคุณหมอไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาเงินมาให้แม่ก่อนใช่บ่ลูกบ่
อืม
โอ้ยคุณลูกกตัญญู <laughs> พี่เปลวได้พี่เปลวใหญ่ว่าอยากเป็นหยัง
อยากเป็นทานหมอ
อยากเป็นท่านหมอ เป็นท่านหมอคนเฮ็ดได้ไรลูก
รักษาคนไข้
แม่นรักษาคนไทยก็แม่นเลยแต่ตอนนี้จะต้องตั้งใจคือ
เรียน
แม่นต้องเรียนเก่ง หนึ่ง <laughs> ท่านหมอนี่ก็ ต้องใช้เงินแน่นอนลูกเนาะต้องหาเงินส่งตัวเรียนอีกแล้วตัวนี้นะ เขาจะเป็นท่านหมอได้ด้วยท่านหมอนี่เงินบ่ถึงเป็นบ่ได้เด้
เอาแหละ
จากบ่เป็นหมอมึงจากไป
โดย
เฮ็ดงานอยู่ไทย
อ้าว
ไปนำไปเดียว
ไปได้อีเวล <laughs> เออเนาะสรุปแล้วไปไทยไปหาเงินกับอีเวลว่ะเวล เอาพอดีได้แม่ก็สิถ่าหับเอาเงินอยู่บ้านพี่เด้ลูกสาวสองคนไปหาเงินเลย
เออ โอเค
โอเคได้บ่ลูก โอเคเนาะตามนี้
แม่เฮาบ่ได้มาหลายมื้อเลย
บ่
แล้วเฮาบ่ได้มาหลายมื้อได้แหละ
บ่ได้มาหลายมื้อได้บ่
เออเขาต้องไปหาเงินให้มันหลายๆ
หาเงินให้มันหลายๆได้บ่ลูก
อืม
ดูแล้ววะ
เออ <laughs> จังหน่อยรับเลยนี่นะเบิ่งชงเลย ขี่รถเมืองบ่ทันฮอดบ้านนะพี่น้องเกาะเกาะเลยจังหน่อย <laughs> เป็นหวัดแม่นบ่น่ะ
เบลมักนอนกู
กึกกึกแหละ เออ
แม่อยู่เฮียนอีเบลมันไห้
บ่ไอ้เบลไห้ยังดอก
ตอนนั้นกับบุญเจ็บหัวนี่แหละ เบลหมูทับกัน
บ่
แล้วก็
ไอ้เบลไห้ยังน่ะ
หมูทับ
เออหมูทับ เจ็บบ่ หยอกกันบ่
เราเล่นมาอีเบลเล่นกับเฮาเขาเล่นมาแมงงู ญาติเอา
ป้าสาวให้พี่น้องไอ้ฝนก็ตกเสาแล้วเนาะนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็แม่น้องเปลวก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องที่เฮามาติดตามนะครับชมช่องของแม่น้องเปลวมาตลอดนั่นแหละก็ส่งกำลังใจมาให้รัวๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดี
สบายดี
โดย